อยากจะให้หมอตุลเล่าความแตกต่างระหว่าง Femto Lasik กับ ReLEx SMILE เอ๊ะทำไมนะสองวิธีนี้เนี่ยใช้ femtosecond laser เหมือนกัน แต่อะไรที่ทำให้แตกต่างกัน เราก็จะมาดูค่าย Femto กับค่าย SMILE เลย ค่าย Femto จะใช้เลเซอร์สองชนิดด้วยกันนะคะ จะต้องมารู้ว่า Femto เลสิกคือการทำเลสิกค่ะ ประกอบด้วยสองขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งคือเปิดฝากระจกตาหรือเปิดแฟลปนะ และขั้นตอนที่สองก็คือเจียระไนเพื่อจะรักษาสายตาสั้นยาวเอียงตามแต่ค่าสายตานั้นๆ ซึ่ง femtosecond laser มามีบทบาทช่วงที่เปิดฝากระจกตาหรือเปิดแฟลปนั่นเองนะคะ จะใช้ femtosecond laser เนี่ยเจียเปิดออกมา จากนั้นก็ใช้มือหมอค่อยๆปาดเปิดออกมาเหมือนกับบานบานหน้าต่างหรือเอ่อเปิดหนังสือนะคะ จากนั้นก็เจียระไน carve กระจกตาด้วย excimer laser เพื่อรักษาสายตาสั้น รักษาสายตายาว รักษาสายตาเอียง พอรักษาสายตาเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝากลับ เพราะฉะนั้นแผล ของ Femto เลสิกเนี่ยก็จะมีแผลประมาณ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ซึ่งแผลนี้ก็คือเราเรียกว่าแฟลปนั่นเอง ในขณะที่ SMILE ใช้ femtosecond laser เหมือนกัน แต่เลเซอร์นั้นจะมายิงยังไงนะคะ ยิงสร้าง lenticule และ lenticule เนี่ยเป็นตัวกำหนดค่าสายตา จากนั้นก็จะใช้ femtosecond laser เนี่ยเหมือนกันเนี่ยนะคะ เปิดแผลเล็กๆขนาด สอง มิลลิเมตร หลังจากเรียบร้อยแล้วนะ หมอตุลก็จะค่อยๆนะคะ ปาด แล้วก็คีบ lenticule ออกมาจากแผล สอง มิลลิเมตรนั้นนะ ดังนั้นจะเห็นแล้วว่าขนาดของแผลของ SMILE เพียง สอง มิลลิเมตรเท่านั้นนะคะ แตกต่างจาก Femto เลสิกโดยสิ้นเชิง หนึ่งก็คือตาแห้งน้อยกว่าใน SMILE สอง คงรูปร่างมากกว่าใน SMILE มี paper study ทางการแพทย์มาว่าแสงจ้ากลางคืนใน ReLEx SMILE นั้น เกิดขึ้นน้อยกว่าวิธี Femto เลสิกอย่างชัดเจน นอกเหนือจากนั้นแล้วก็จะเป็นเรื่องของคุณภาพของการมองและการฟื้นตัว พอแผลเล็กการฟื้นตัวก็จะเร็วนะคะ นี่คือความแตกต่างระหว่างวิธี Femto เลสิกกับวิธี ReLEx SMILE แต่ถ้าใครมีความสงสัยในจุดไหนนะคะ ถามคำถามมาได้เลยค่ะ